ເຈົ້າສະບາຍດີເນາະ ອ່າ ວັນນີ້ ອ່າ ຈະມາສອນກ່ຽວກັບ Excel ເນາະ ຖ້າຜູ້ໃດໄດ້ເບິ່ງຄລິບວິດີໂອນີ້ຖືວ່າໂຊກດີເນາະ ຈະມາໄລ່ກ່ຽວກັບ ອ່າ ການນະພາສີພວກຄ່າພັກສາຂົນສົ່ງເນາະ ລວມຕົ້ນທຶນແບບໃດ ເວລາໄປຊື້ອ່າເຄື່ອງຝາກ ອ່າ ເພື່ອຝາກໄທຫຼືວ່າຝາກຫຍັງເນາະ ມັນຕ້ອງໄດ້ເສຍຄ່າພາສີ ອ່າ ຄົນຈຳຫາຍລາວເນາະ ມັນມີການແນະນຳນີ້ເນາະ ມັນມີການແນະນຳນະ ຂັ້ນຕອນຫົວໜ່ວຍເນາະ ເປັນອັນນີ້ ຫຼັງຈາກທຸກທ່ານໄດ້ພິມອ່າຕົວນີ້ມາແລ້ວ ອັນນີ້ເປັນລາຍການເນາະ ລາຍການກໍລາຍການຊື້ໄດ້ ລາຍການຊື້ມັນ ອ່າ ซี พี ยู แล้วก็ ยู พี พี เอส แล้วก็เนี่ย เมาส์เกอร์ แล้วก็สปีกเกอร์ อันนี้ก็เป็นอินนี่แหละ อันนี้ก็เป็นแรม คีย์บอร์ด ลาวสติกเกอร์ แล้วก็เมาส์แพดเนาะ อันนี้เป็นจำนวนตามต้องการใส่เนาะ อันนี้ก็ราคาของ ซี พี ยู นี่แหละ แล้วแต่ใส่ อันนี้ต้องใส่ตัวอันราคาตัวจริงเลย ถ้าทุกท่านเห็นมา อ่า อันนี้ก็ใส่ราคาตัวจริง อันนี้เป็นมาเป็นเงิน อันการคิดอะไรเป็นเงินนี่อาจารย์พาคิดอะไรให้นะ กดเซฟมันก็โอเค เขาต้องมีลำดับหลักการมีเป็นชื่อของสินค้านะเขาจะว่าไปในรายการสินค้านะแต่ต้องมีจำนวนจำนวนที่ซื้อของสินค้านี่นะ แล้วก็ราคาของสินค้าว่าอันละเท่าไหร่นะ อันนี้จะมันมา เพราะว่าจะไปไว้ในหนึ่งหน้า ส่วนหลายก็จะเป็นและ Excel นะ ก่อนอื่นก่อนจะไปอ่าคิดแล้วต้องพิมพ์เท่ากับก่อนอ่าพิมพ์เท่ากับใส่ห้องรวมเป็นเงินนะมันจะห้องมันมีห้องอาจารย์ไปคลิกในห้องจำนวน เพราะว่าซื้อซื้อมาสองสองอ่ะเราคลิกใส่ห้องจำนวนจะมีสิบมีเซามีพันก็บ่เป็นหยังเพียงแต่เราคลิกใส่หลังจากนั้นให้เราคลิกใส่สองแล้วก็มันจะมีออกสี่เจ็ดนะ อันนี้มันจะเข้าเข้าใจอยู่ หลังจากมันเป็นสีสีฟ้าแล้วให้เราคูณให้นะกดคูณอ่าถ้ามันโน้ตบุ๊กมันกดชิปแล้วก็เลขแปดมันเป็นหมายดอกจันหลังจากนั้นมาคูณให้ราคานะ ราคาเท่าใดก็เท่านั้นแหละเนาะ คลิกใส่มันจะออกเป็นสีเขียว ອັນນີ້ການປະເມີນຜົນແລ້ວເນາະ ອັນຂໍ້ທຳອິດ ໃຫ້ເຮົາກົດ enter ອ່າ ມັນຈະອອກລ້ານຫົກ ອ່າ ໃຫ້ເຮົາອ່າດຶງລົງມາເລີຍ ສຸດ ອ່າ ອັນນີ້ຄືປະເມີນຜົນໃຫ້ແລ້ວ ແລ້ວອັນຫ້ອງສຳຄັນນີ້ທີ່ສຸດກໍຄືໃຫ້ເຮົາເອົາຫ້ອງเราเป็นเงินนี่คูณให้จากเปอร์เซ็นต์ที่เอามันบา รายจ่ายต่างๆ ถ้ามีสามเราก็คูณสามแต่ว่าอย่าลืมใส่เปอร์เซ็นต์นะ อ่ามาคิดเลขกันเลยนะ พิมพ์เท่ากับเอาหนึ่งล้านหกแสนมาคูณให้ คูณให้เท่าไหร่คูณให้หนึ่งหนึ่งเปอร์เอ่อคูณให้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต้องเอาเปอร์เซ็นต์เข้านำเวลาขนาดบอกเปอร์เซ็นต์เข้านำมันจะหลายกว่าเป็นอันหลายกว่าตัวนั่นเลยนะให้กด enter อ่ามันจะออกสิบหกพันจากล้านหกสิบหกพันเพราะว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์เด้ต่อไป ภาษีไม่ต้องคิดว่าเอาตัวนี้มาคูณให้ภาษีบ่แม่นเด้อเขาต้องเอาตัวนี้แหละ เอาตัวเราเป็นเงินนี้มาคูณให้สามเปอร์เซ็นต์นะอ่าเอาพิมพ์มาเท่ากับห้องอ่านภาษีแล้วก็มาคลิกใส่ห้องอ่าห้องเราเป็นเงินแล้วคูณให้สามอย่าลืมใส่เปอร์เซ็นต์พร้อมอ่าแล้วกด enter ประเมินผลเนาะแล้วก็ลากลงคือเก่าอ่าพร้อมตัวนี้คือกันบ่แม่นเอาตัวนี้มาคูณแล้วบ่แม่นเอาตัวนี้มาคูณเอาแต่เงินตัวนี้แหละ คูณไปเรื่อยๆนะจนสุดท้ายบ่แม่นอ่าพิมพ์ไปเลยโดยใช้เวลา คนส่งสองเปอร์เซ็นต์พิมพ์เท่ากับมาคลิกใส่ล้านหกคูณให้เขาให้มาสองเปอร์เซ็นต์พิมพ์สองแล้วก็เปอร์เซ็นต์ใส่อย่าลืมเปอร์เซ็นต์กดประเมินผล แล้วก็ดึงลงมาเพื่อความรวดเร็วนะ ต่อไป ค่าพักสางก็คือกันค่าพักสางก็เอาเงินนี่มาคูณให้สามเปอร์เซ็นต์โอเคนะ มาคลิกใส่ห้องตรงนี้ คูณให้คูณให้เท่าไหร่สามเปอร์เซ็นต์พิมพ์สามเปอร์เซ็นต์ใส่กด enter อ่าเดินลงมาห้องสุดท้ายเขาจะเอาในคูณอ่านี่นะเขาจะมาบวกเดียวกัน เอาตัวนี้มาบวกอะไรต่างๆ บวกภาษี บวกขนส่งบวกฝากสามมาจะบวกหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกห้าห้องบวกนะ ເຮົາຈິພິມຄຳວ່າເທົ່າກັບນະ ພິມພາສາອັງກິດວ່າ sum S U M ນະ ໃຫ້ເຮົາໃຫ້ເຮົາ double click ເອົານະ ຄລິກເອົາ ມັນມີວົງເລັບອອກມາ ຖ້າເຮົາບໍ່ຄລິກເອົາເດ້ ເປີດເອງນະ ເປີດເອງ ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາຄລິກຕັ້ງແຕ່ລວມເປັນເງິນ ຄລິກຄ້າງໄວ້ຢ່າປ່ອຍເລີຍ ດຶງມາ ດຶງມາໃຫ້ມັນຄວບໝົດນະ ຫ້າຫ້ອງໄມ່ເປັນไรປ່ອຍເນາະ ແລ້ວກົດ enter ມັນຈະອອກມາເປັນເງິນນະ <coughs> ສຸດທ້າຍ ຕົວນີ້ເຮົາພິມມາເທົ່າກັບໃສ່ສູດ sum ຄືດຽວກັນ ອ່າ ອ່າ ມັນເປັນເງິນ ອືມ ກົດ enter ສຸດທ້າຍອອກ ສິບສອງ ລ້ານ ຕົວນີ້ຄືດຽວ ຕົວນີ້ກໍໃສ່ເທົ່າກັບໃສ່ສູດ sum ສູດ sum ນະ ດຶງລົງມາ ກົດ enter และนี่ก็คือการประมวลผลอันนั้นเลย อ่า มันจะออกมาเป็นอย่างใส่ตารางให้มัน หรือมันบ่บ่เลย อ่า ต่อไปเราจะใส่กีบตรงไหนนะ เราใส่กีบให้มัน ใส่กีบเลย แล้ว select ถ้าสีหมด แล้วมามาที่ number มาคลิก มาคลิกใส่ custom แล้วมาคลิกใส่ตรงนี้ อ่า มาเปลี่ยนภาษา เขียนว่ากีบ อ่า หลังจากคลิกแล้วกดโอเค มันจะมีกีบออกมา โดยที่เฮาบ่ไม่นะ โดยที่ที่เฮาบ่บ่เขียนไป เขียนใส่เป็นแต่ละห้อง ถ้ามัน ถ้าว่า ตัวนี้มันติดกัน มันก็ไปแก้ไขนะ ไปเข้า number แล้วมาที่ custom แล้วก็มาที่ใกล้ๆเลยนะ แล้วคลิกใส่แล้วก็ยาวว่างเอา แล้วกดโอเค เท่านั้นมันจะเปลี่ยนให้ อ่า โอเค ขอขอบใจที่ท่านชมนะ.